อันนี้ก็คือบริเวณที่ทำการ หน่วยต้นน้ำแม่งายนะครับ อันนี้ทางขึ้นก็ ขึ้นตรงไปก็จะเป็นยอดดอยคำฟ้านะครับ ขวามือนะครับตรงป้ายนะ ก็จะไปลานหิน สวนหินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณลานกลางเต็นท์นะ เป็นชั้นๆลงไป ด้านหน้าก็จะเห็นวิวนะครับ มียอดดอยหลวงดอยนางนะครับ ฝามือของวิวก็จะเป็น จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ก็ดอยคำฟ้าก็ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักคนก็จะมาน้อยนะ เมื่อคืนก็มีแค่กลุ่มเรากลุ่มเดียวฮะ ก็ดีครับ ไม่วุ่นวายดี อันนี้กำลังคั่วเม็ดอะไรนะพี่นะเม็ดอะไรนะ
ฮะ เม็ดมะกอก
เม็ดมะกอก
อืม
ฮะใช่เหรอ
อืมมะกอกนี่เนี่ยต้นที่ไอ้เนี่ยข้างๆที่รถ
เม็ดมะกอก อ๋อ
ที่หน่วยมันมันมีมันเหมือนเหมือน
ที่นี่ที่
เนี่ยหนำหนำ
อ๋อน้ำหนามอ๋อครับครับอ๋อกระเทาะไอ้หนามออกแล้วก็เอาเม็ดมันมาคั่วนะครับ
เออ
ขายไงนะพี่นะลิตรละสามสิบ
อ่า
ลิตรนี่ก็คือกระป๋องนี้ใช่ไหมครับ
เออแล้วกับปอง
อ๋อกระป๋องนี้ลิตรหนึ่งสามสิบบาทนะก็คั่วไฟธรรมดา
อ่า
ไม่ต้องใส่น้ำมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่